ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับ United Unlock กันอีกเช่นเคยนะครับ กระแสอย่างโอเล่อินหรือแม้แต่โอเล่เอาท์ที่ยังคงฮอตที่สุดในช่วงนี้ ยังคงมีให้เกาะบอกกันต่อไป จะอยู่หรือจะไปก็ต้องมาอัปเดตกัน รวมถึงสัญญาณขาลงของพ่อพ็อกบา ที่มีอาการบาดเจ็บและต้องพักยาว มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เดี๋ยวมาพูดกันในคลิปนี้ครับ ขอประเดิมด้วยกระแสมาแรงกันก่อนเลยเหล่าบรรดาแข้งผีเล่นถอไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันสักที หลังจากที่น้าโอเล่ทำทีมผลงานได้ย่ำแย่ที่สุดในช่วงที่ผ่านมา และขุมกำลังผีก็มีการซุบซิบกัน เกี่ยวกับความอ่อนประสบการณ์ของทีมงานสตาฟโค้ชของโซชารวมไปถึงดราม่าที่รักมักที่ชังในการเลือกนักเตะของโซชาอีกด้วย ยกตัวอย่างเฟร็ด แม็กควาย และชอ ได้มีโอกาสการลงเล่นจากโซชาเสมอ แม้ว่าจะมีฟอร์มการเล่นที่ห่วยแตกก็ตาม ซึ่งทำให้นักเตะพรสวรรค์อย่างจาดอนซานโชและดอนนี่ฟันเดอร์เบกมีโอกาสติดชุดใหญ่น้อยลงไปอีกด้วย มันทำให้สงสัยเหมือนกันนะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ และมีการอัปเดตที่ทำให้แฟนบอลอย่างเราต้องกินพาราขึ้นมาแทนข้าว ก็คือให้ซานโชลงไปเล่นวิงแบ็ก นาคิดว่าน้องมันเป็นเจมส์มิลเนอร์หรือไง ยิ่งไปกว่านั้นในกลุ่มไลน์เพื่อนโอเล่ที่ก่อนหน้านี้มักจะออกมา save โอเล่กันโดยตลอด มาถึงตอนนี้มันหนักเกินจะแบกจริงๆ เริ่มที่แกรี่เนวิลครับ ก็ออกมาบอกว่าโซชาอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะมีเกลเซอร์นั่นแหละ ลองคิดดูถ้าหากเสี่ยหมีณเชลซีหรือโรมันอับราโมวิชมาเป็นเจ้าของแมนยูโซชาผมไม่ต้องรอให้ถึงปีหน้าหรอก โดนไล่ออกทันทีด้วยซ้ำส่วนรอยคีนอีกหนึ่งตำนานฝีปากกล้าก็บอกว่า นี่ไม่ใช่แมนยูที่ผมรู้จัก โซชาพอเถอะ อย่าทำให้สภาพทีมมันแย่ไปมากกว่านี้ และริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้บอกว่าโซชาไม่สามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้แล้วในฤดูกาลนี้ และเขาควรรับผิดชอบกับผลงานที่เขาทำมาโดยตลอด ด้วยการลาออกไปซะณตอนนี้เลย โอ้โห กลุ่มเพื่อนโอเล่ยังออกมาพูดกันขนาดนี้ คงต้องมาถึงสุดๆแล้วจริงๆ ล่าสุดที่แฟนผีก็คงได้เห็นแล้วกับโซชาและเหล่าลูกชายของเขา พร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ โดยเจ้าตัวกำลังจะบินลัดฟ้ากลับไปพักผ่อนที่นอร์เวย์กับครอบครัว ในช่วงเบรกฟีฟ่าเดย์ทำให้ทัพปีศาจแดงจะได้โอกาสหยุดซ้อมกันหนึ่งสัปดาห์เต็ม สื่ออังกฤษก็มีรายงานกันว่า เหล่านักเตะแมนยูนี่งงกันสุดๆเลยครับว่าโซชาจะให้ทีมหยุดพักไปเพื่ออะไร ทั้งๆที่ผลงานในทีมตอนนี้เนี่ยก็เละเทะสุดๆเลย แต่โซชาก็ยังเลือกที่จะปล่อยให้ทีมพัก แต่ตัวเองก็บินกลับบ้านไปอย่างหน้าตาเฉย คิดแล้วก็สงสัยนะครับว่าการตัดสินใจให้ทีมหยุดซ้อมในช่วงนี้มันแปลกมาก หรือโซชาอาจจะโบกมือลาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วจริงๆก็เป็นได้ ในสถานการณ์ในตอนนี้ตระกูลเกลเซอร์เองก็เบื่อที่จะต้องแก้ไขปัญหาอังกฤษมุงที่หน้าโอลด์ทราฟฟอร์ดในวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้ว พวกเขาอาจจะตัดสินใจบินโซชาออกจากสโมสรเลย เพื่อจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกับแฟนบอลอีก ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่ชาวบ้านก็พูดกันไปเรื่อยจากฝั่งอังกฤษ สุดท้ายจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ซึ่งถ้าหากเป็นไปตามนี้จริงๆ ก็ประกาศปลดโซชาอย่างเป็นทางการก็อาจจะมีให้เห็นก็เป็นได้ครับ ส่วนข่าวสุดท้ายก็มาปิดกันที่ข่าวร้ายของพอล พ็อกบา ที่ล่าสุดมีการคอนเฟิร์มแล้วว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงในช่วงระหว่างการฝึกซ้อมกับทีมชาติฝรั่งเศส อาจจะต้องพักรักษาตัวยาวนานกว่า สอง เดือนครึ่ง ง่ายๆ สั้นๆเลยนะครับ เจอกันปีหน้าเลยนะครับ และที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กับอาการบาดเจ็บเลยก็คือ พอล พ็อกบาจะเหลือสัญญาแค่ หก เดือนเท่านั้น และถ้าหมดสัญญาไป พ็อกบามีสิทธิ์ย้ายไปสโมสรไหนก็ได้ตามที่เขาต้องการเลย และสุดท้ายก่อนจากกันไปครับ เพื่อนๆคิดว่าเราควรจะปล่อยพ็อกบาไปตั้งแต่หน้าหนาวนี้เลยหรือเปล่า หรือจะเก็บไว้จนจบฤดูกาลดี ยังไงก็ลองกระแทกคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเลยแล้วกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ